สตางค์นะครับ ตั้งแต่ เก้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ จะซื้อโอเลี้ยงได้หนึ่งแก้วไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ ตีก็เลยบอกเพื่อนๆว่านะครับ หนึ่ง บาทนะครับ เดี๋ยวซูมยังไงให้เพื่อนๆเห็นเนาะ ซูมยังไงให้เพื่อนๆเห็น อ่า โอเค หนึ่ง บาทเนี่ยนะครับ จะซูมยังไงให้เพื่อนๆเห็นดีนะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะเริ่มซูมไปแล้วนะครับ หนึ่ง บาทนะครับ ตั้งแต่ปีพศนะครับ สองห้าสามสาม นะ ตีบอกเพื่อนๆเลยนะครับ ตั้งแต่พศนะครับ สองห้าสองเก้า เป็นต้นไปนะครับ ที่เป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ เพื่อนๆต้องรีบเก็บแล้วนะครับ เพราะว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีค่าแบบนี้ อ่า มันจะมีค่าแบบนี้ด้วยกันนะครับเพื่อนๆ เหรียญที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในมือตีนะครับ ก็คือ สอง บาท ทั้งหมดไม่เกิน สอง บาทนะครับ นี่ หนึ่ง บาท ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ ยี่สิบห้า ตังค์ก็เป็นบาท เจ็ดสิบห้า ตังค์แล้วใช่ไหม บาท เจ็ดสิบห้า มาบวกอีก สิบ ตังค์เป็นบาท บาท แปดห้า ตังค์ แปดห้า บาท เก้าสิบ ตังค์ อ่า หนึ่ง บาท เก้าสิบเอ็ด สตางค์นี้นะครับ ในมือตีตอนเนี้ย หนึ่ง บาทนะครับ เก้าสิบเอ็ด สตางค์เนี่ย ในมือตีเนี่ย ผ่านการเวลามาแล้วประมาณ หกสิบ ปีนะครับ หกสิบ ปีจนไปถึงกี่ปีอะ หกสิบ ปีจนไปถึงตีว่า เก้าสิบ ปีแล้วกัน อ่า ตีว่า เก้าสิบ ปีแล้วกันนะครับ หกสิบ ปีถึง เก้าสิบ ปีเนี่ย ในแผงเนี้ย อ่า หก เหรียญเนี่ย ทุกวันนี้นะครับ จากตีว่า สอง บาท อ่า สมมุติว่า สอง บาทนะ อ่า จากสมมุติว่า สอง บาท ทุกวันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสั่งกันเข้ามานะครับ หก เหรียญนี้นะครับ ร้อยเดียวนะครับ หก เหรียญนี้นะครับ ร้อยเดียวนะครับ เพื่อนๆสั่งกันเข้ามาแล้วไหมครับ ก็เลยให้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับ สมัยก่อนเนี่ยโอเลี้ยงที่สมมุติว่าถ้าเกิดติเกิดไม่ทัน เพราะว่าอายุยัง สี่สิบห้า ปี อันเนี้ย เก้าสิบ ปี อันสมัยก่อนเลยนะครับ เขาอาจจะซื้อโอเลี้ยงแก้วหนึ่งนะครับ ด้วยเงินสยามรัฐแค่หนึ่งสตางค์นะครับ กาแฟโบราณอะไรประมาณนี้ แต่นี้เป็นเน็ตกาแฟนะครับ เน็ตกาแฟนะครับ ไม่ได้โฆษณายี่ห้อนะครับ เพื่อนๆ ก็เอาเป็นว่านะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ ห้า สตางค์นะครับ สิบ สตางค์นะครับ แบบเนี้ย หก เหรียญเนี่ย เพื่อนๆสั่งกันเข้ามาไม่หยุดเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือ หก เหรียญร้อยหนึ่งโบราณแบบนี้เลยนะครับ หก เหรียญนะครับ ร้อยเดียวนะครับ ตีก็เลยสื่อสารกับเพื่อนๆว่านะครับ เพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ถ้าเราไม่อยากจะมาซื้อเนี่ย ด้วย ด้วยเงิน สอง สอง บาท ไม่อยากซื้อ หนึ่งร้อย อ่า สอง บาทเนี้ย คือในเนี้ยสมมุติว่า สอง บาทนะ เราไม่อยากเสียเงิน หนึ่งร้อย ในการซื้อครับ ง่ายๆเลยนะครับ ง่ายๆเลยก็คือให้เราเริ่มสะสมเลยนะครับ ตอนนี้เราไปซื้อกาแฟซื้อไก่ทอดหรือซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ พอเราได้เงินทอนมาที่เป็นในหลวงเสด็จพ่อรัชกาลที่เก้าแบบนี้ครับ ให้พวกเราเก็บแยกพศไว้เลยนะครับ ตอนนี้ในวงการก็เริ่มเริ่มนะครับ เริ่มเริ่มกระดิกกันแล้วนะครับ แต่ว่าจะมีมูลค่าโตขึ้นจาก สอง บาทอย่างเงี้ย สอง บาทจะโตขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อย บาท มันก็ต้องอาศัยเวลาถูกต้องไหมล่ะครับ เนี่ยจาก สอง บาท ลงทุนแค่ สอง บาทเองนะครับ บาท เก้าสิบเอ็ด ตังค์เนี้ย ลงทุนแค่บาท เก้าสิบเอ็ด ตังค์ ทุกวันนี้นะครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆเต็มใจซื้อแล้วก็สั่งกันมาอย่างมากมายแล้วนะครับ แต่วันนี้ถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆน่ะ สาย สายโฮหรือว่าสายแบบรอคอยนะครับ ก็เนี่ยครับ เก็บเหรียญทุกพศเลยนะครับ ในเสด็จพ่อรัชกาลที่เก้าเก็บไว้เลยนะครับ เก็บไว้ได้สักประมาณนะครับ เก้าสิบ ปีนะครับ เหรียญไปได้ เก้าสิบ ปีนะครับแล้วก็เหรียญก็จะมีมูลค่าเติบโตนะครับ อย่างน้อยนะครับ วันนี้นะครับพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูง่ายๆเลยนะตีพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูง่ายๆเลยนะเนี่ยเนี่ยเหรียญนะครับช้างชนช้างอ่าชัดเจนเลยเหรียญช้างชนช้างเนี่ยที่อยู่นะครับเหรียญกระสาบหนึ่งร้อยอ่าหนึ่งบาทจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญนะครับราคาหนึ่งร้อยบาทของกรมธนารักษ์ที่เป็นเหรียญผ่านใช้ช้างชนช้างแบบเนี้ยทุกวันนี้เหรียญนี้โตขึ้นมาแล้วห้าเท่าเป็นที่สำเร็จแล้วนะครับเหรียญนี้นะครับร้อยเหรียญนะครับห้าร้อยบาทหรือสรุปง่ายๆว่าเหรียญละห้าบาทนั่นเองนะครับเห็นไหมฮะก็คือมันโตขึ้นแล้วผ่านเวลามาแค่ยี่สิบเจ็ดปีเองโตขึ้นมาแล้วห้าเท่าแล้วเพื่อนๆคิดดูสิครับ ทุกอย่างมันมีการเติบโตเพียงแต่ว่าเราอาจจะสะสมมันไหมเราจะเก็บมันไหมนะครับหกเหรียญนี้ก็ร้อยเดียวเห็นไหมครับร้อยเดียวก็โตขึ้นมานะครับประมาณห้าสิบเท่าอ่าถ้าเราเอาทุกอย่างมารวมเฉลี่ยกันนะครับก็ประมาณนะครับห้าสิบเท่านะครับและวันนี้นะครับถ้าเราไม่อยากจะไปซื้อของที่แพงขึ้นห้าสิบเท่านะครับไม่อยากจะไปซื้อของแพงขึ้นห้าเท่าแบบนี้นะครับเราก็เริ่มสะสมกันได้เลยนะครับตามบ้านนะครับทุกอย่างนะครับมีค่าจริงๆนะครับเพียงแต่ต้องใช้เวลานะครับตอนนี้ก็รณรงค์ตีก็เก็บแล้วนะไม่ได้เอาเปรียบเพื่อนๆก็คือตีก็บอกว่าตีก็เก็บอ่าตีก็เริ่มเก็บแล้วเหรียญเสด็จพ่อในรัชกาลที่เก้าพอได้ตังทอนมาจากกินซื้อไก่ทอดหรือซื้อกาแฟก็แล้วแต่นะครับตีก็จะเริ่มเก็บทันทีวันนี้เพื่อนๆเก็บหรือยังนะครับแต่ว่าเพื่อนๆหลายท่านถ้าอยากได้นะครับเนี่ยครับหกเหรียญนี้นะครับร้อยเดียวนะครับเพื่อนก็ยังสั่งกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วมีของไม่มากนะครับถุงนี้ก็ยิ่งหายากไปเลยนะครับอ่าถุงนี้ก็ยิ่งหายากเลยนะครับร้อยเหรียญนะครับห้าร้อยบาทนะครับตกเหรียญละห้าบาทเป็นเหรียญช้างชนช้างทุกวันนี้เหรียญช้างชนช้างให้เราไปได้ตังทอนมาเท่าไหร่ก็ไม่มีแล้วนะครับไปซื้อไก่ทอดไปซื้อกาแฟหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะไม่เจอเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาอีกต่อไปนะครับแต่ในถุงนี้นะครับในถุงนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับตอนนี้เหลือไม่กี่ถุงแล้วนะครับก็อยู่ที่ความเร็วของเพื่อนๆนะครับหาช่องทางติดต่อกันเข้ามาให้ได้นะครับส่วนนี้นะครับหกเหรียญร้อยครับ